เอาล่ะ เราก็มาถึงเวลาบทที่3ของ เรื่องรินไม่มีวันรักกันนะคะ <coughs> บทที่3อ้อมกอดของคนที่ไม่มีสิทธิ์ อ้าวเน็ตหายแล้ว คืนนี้มีฝนตกโปรยปรายบวกกับฟ้าร้องเบาๆ รถยุโรปคันสีขาวเคลื่อนเข้าจอดภายในโรงจอดรถ ภายในบ้านยังคงเปิดไฟสว่างจ้า เพราะโดยปกติแล้วที่บ้านของเราจะทยอยปิดไฟตอน 5 ทุ่มครึ่ง แพรนลินหอบหิ้วถุงช้อปปิ้งเดินเข้าบ้าน ก่อนสบเข้ากับร่างของใครบางคนที่คุ้นตา เธอจึงชะงักเท้าแล้วเอ่ยทักทายตามประสาพ่อลูก นี่พ่อยังไม่นอนอีกเหรอคะ แพรนลินมองนาฬิกา เวลานี้ก็ปาเข้าไป 3 ทุ่มกว่าแล้ว ซึ่งปกติพ่อของเธออนามัยแค่ไหน พอนาฬิกาบอกเวลา 3 ทุ่มเขาก็เข้านอนไปแล้ว แต่นี่ยังใส่ชุดนอนนั่งรออยู่ที่โซฟารับแขกกลางโถบ้านอยู่อีก พ่ออยากคุยกับเขมก่อน โทรก็ไม่รับ พ่อก็นึกว่าไปกับรินซะอีก เปล่าค่ะ รินมีนัดแจกการ์ดแต่งงานกับเพื่อน น้องยังไม่กลับบ้านเลย พ่อเป็นห่วง หญิงสาวกรอกตามองบน คุณพ่อดีเด่นบังคับลูกสาวแต่งงานแลกมรดกของตัวเอง แต่กลับเป็นห่วงเป็นใยลูกคนอื่นมากกว่า เดี๋ยวก็มาค่ะ ลูกสาวคนเดียวก็ทำท่าจะเดินจากไป วศินจึงรั้งไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน ไหนๆรินก็อยู่นี่แล้ว พ่อมีอะไรจะให้ดูหน่อย เขาหยิบแท็บเล็ตจอใหญ่ที่พกมาด้วย เอาไว้ดูอะไรเพลินๆส่งให้สาวเจ้าไป เงื่อนไขของเขม พ่อให้เขมเขียนมาให้ รินเอาไปอ่านสิ แพรนลินหลุบตามองมันแล้วหยิบขึ้นมาดูแต่โดยดี ในนี้เป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่ดูเป็นทางการมาก ซึ่งจั่วหัวว่าเป็นเงื่อนไขในการแต่งงานของเธอและเขมจิราในระยะเวลา2 ปี ส่วนแรกเลยคือ เงื่อนไขที่ว่าพ่อเธอต้องมอบมรดกทุกอย่างและตำแหน่งประธานบริษัทให้เธอทันทีหลังครบกำหนด ดวงตาสีนิลไล่อ่านข้อความจนกระทั่งไปถึงหัวข้อสำคัญ ซึ่งเป็นเงื่อนไขในส่วนที่เขมจิราเป็นคนขอเอาไว้เพื่อให้เธอทำตาม ข้อแรก หลังแต่งงานต้องปฏิบัติตัวต่อกันฉันสามีภรรยาเหมือนคู่อื่น แม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรส และต้องยอมให้เรียกสามีภรรยา ข้อ2เราทั้งสองคนต้องนอนเตียงเดียวกัน ห้องเดียวกัน ข้อสุดท้าย ต้องยอมให้อ้อนเป็นบางครั้ง อาจจะมีถึงเนื้อถึงตัวบ้าง แต่ไม่เป็นไร เพราะนั่นอยู่ในเงื่อนไขข้อที่1พออ่านจบ แพรลินก็ขมวดคิ้วแล้วหัวเราะฝืดๆออกมา ไม่ต้องบอกก็สามารถเชื่อได้เลยว่า นี่เป็นเงื่อนไขที่แม่เด็กโข่งเป็นคนระบุเองแน่ๆ พิลึกพิสดารขนาดนี้ บ้าไปแล้ว เงื่อนไขนี้มันออกจะเกินไปนะคะ ถ้าลินไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ ก็แค่ไม่ต้องแต่ง ส่วนตำแหน่งประธานที่ลินอยากได้ ก็รอพ่อวางมือก่อน ซึ่งอาจจะหลังเกษียณไม่เกิน20 ปีหรอก รอขนาดนั้นเธอก็คงแก่พอดี ในเมื่อหล่อนสร้างเงื่อนไขได้ เธอก็จะสร้างเงื่อนไขได้เหมือนกัน แพรลินหยิบปากกาที่ซ่อนไว้ในตัวเครื่องออกมา แล้วเซ็นชื่อของตัวเองลงไป ก่อนส่งแท็บเล็ตเครื่องนั้นให้กับบิดาอีกครั้ง ลินแต่งอยู่แล้วค่ะ ลินแต่งอยู่แล้วค่ะ และแต่งอย่างเต็มใจ ประโยคแรกเธอย้ำคำประชดประชัน แต่พ่อต้องสัญญาก่อนว่าถ้าครบกำหนดแล้วลินจะได้เป็นประธานบริษัท อย่างที่ตกลงเอาไว้ ลินเคยพูดกับแม่เอาไว้ว่าจะเป็นให้แม่เห็นให้ได้ ตอนนี้ลินพร้อมแล้ว พ่อก็อย่าเล่นลิ้นตุกติกก็แล้วกันนะคะ อย่าให้ลินต้องเป็นคนเลื่อยขาเก้าอี้เองแต่ประโยคหลังเธอจริงจัง ตอนที่แม่ยังอยู่ท่านอยากเห็นเธอเป็นเหมือนพ่อ ซึ่งตอนนั้นยังเป็นช่วงที่เธอยังไม่เหมาะสม แต่ตอนนี้เธอเหมาะสมแล้ว ต่อให้ได้เป็นในตอนที่แม่ไม่อยู่แล้ว ถึงอย่างไรก็เชื่อว่าท่านจะรับรู้และภูมิใจมาก พ่อพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว งั้นลินขอกำหนดเงื่อนไขตัวเองบ้างนะคะ จะส่งให้ว่าที่สามีเองไม่ต้องผ่านพ่อค่ะวศินขำออกมากับหน้าตาท่าทางที่เป็นปฏิปักษ์ของลูกสาว เขารู้หรอกว่าเธอจ้องจะทำสงครามกับว่าที่ลูกสะใภ้เขาอยู่ ให้มันปกตินะ อย่างน้อยเข็มก็รักลินมาหลายปีแล้ว อย่าใจร้ายกับน้องมันให้มากนักเลย เผื่อวันไหนลินรักเขาขึ้นมาจะได้ไม่ต้องมาคิดเสียใจกับการกระทำตัวเองทีหลัง ค่ะ ลินไม่ทำอะไรแผลงๆกับลูกรักของพ่อหรอกค่ะเธอประชดก่อนที่หางตาจะเห็นร่างใครบางคน แต่พูดถึงก็มาพอดีเลยแบบนี้ ถึงลินจะทำท่าก็น่าจะตายยากอยู่แล้ว ไปไหนมาล่ะแม่ตัวดี เธอทำพ่อฉันเป็นห่วงจนนอนไม่หลับนะ รู้ตัวหรือเปล่า พูดถึงก็มาพอดี แพรนลินวางข้าวของลงบนโซฟาแล้วกอดอกวางมาดใส่หล่อน เพื่อให้หล่อนรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะโดนตำหนิ ที่กลับบ้านช้าจนทำให้ผู้ใหญ่เป็นห่วง แต่พอร่างสูงเดินเข้ามาใกล้จนอยู่ในรัศมีที่แสงไฟกระทบได้ก็เห็นว่าร่างนั้นเปียกปอนไปทั้งร่างเหมือนลูกหมาตกน้ำ แต่ยังดีที่เสื้อผ้าแห้งบ้างแล้ว ไม่อย่างนั้นพื้นคงเปียกกันหมด ภาระแม่บ้านต้องมาทำความสะอาดอีก เขม ทำไมถึงกลับมาในสภาพแบบนี้ล่ะ วศินผุดลุกทันทีที่เห็นสภาพว่าที่สะใภ้เป็นอย่างนั้น เจ้าตัวก็มองหน้าเขากับแพรนลินสลับไปมา แล้วตอบด้วยน้ำเสียงอ่อยๆคล้ายจะสำนึกผิด คือเขมขึ้นแท็กซี่นะคะ แล้วเกิดรถชนนิดหน่อยก็เลยมาช้า ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ แล้วเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหม เจ้าของบ้านที่อายุมากที่สุดเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงฟังดูเป็นห่วงเป็นใย เขมจิราจึงส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่ค่ะ เธอไม่เจ็บตรงไหนเลย แม้ว่าแท็กซี่ที่นั่งไปชนท้ายรถคันข้างหน้าจนเธอต้องลงจากรถท่ามกลางสายฝนเพื่อโบกคันใหม่ จะมีก็แต่อาการตกใจ และตอนนี้เขมจิราก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ นั่นก็คือเธอกลัวจนมือไม้สั่นไปหมด ซึ่งที่ผ่านมาเธอไม่เคยกลัวขนาดนี้เลย แล้วทำไมไม่โทรเรียกคนขับรถของเราไปรับ เขมไม่มีเบอร์ลุงเขาค่ะ ก็เลยหาคันใหม่มาส่ง แต่กว่ารถจะรับเขมก็ใช้เวลานาน ขอโทษที่กลับบ้านดึกนะคะ งั้นก็ไปพักผ่อนเถอะ รินก็เหมือนกัน วันนี้ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว หลังจากแม่สาวร่างสูงหุ่นปานนางแบบ เดินกลับขึ้นไปชั้นบน แพรนลินก็หอบหิ้วถุงกระดาษที่ตัวเองถือมาเดินตามหล่อน และก่อนที่สาวเจ้าจะได้เปิดประตูห้องตัวเอง มือบางก็รีบคว้าแขนหล่อนเอาไว้ ก่อนเพราะมีเรื่องบางอย่างจะถาม เดี๋ยวก่อน มีอะไรหรอคะ แพรนลินขมวดคิ้วเล็กๆ เห็นอาการหล่อนแปลกๆก็อดสงสัยไม่ได้ แววตาที่ปราศจากความสดใสเหมือนเมื่อตอนเช้าและตอนเย็นที่หล่อนมาตามวุ่นวายกับเธอนั่นคืออะไร หล่อนมีอะไรจะบอกกันหรือเปล่า เมื่อกี้เธอมองหน้าฉัน ไม่ได้จะโทษฉันใช่ไหมว่าไม่ยอมให้เธอกลับบ้านด้วย เธอก็เลยเจออุบัติเหตุ เปล่าค่ะเขม จะโทษคุณลินทำไมคะ เขมแค่แวะไปหาอะไรกินแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้าน แต่ดันเจออุบัติเหตุเพราะฝนมันตก คราวนี้ฝ่ามือที่แตะอยู่ตรงแขนก็เลื่อนลงไปจับมือเย็นๆของหล่อน แพรนลินสังเกตมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วว่าอีกฝ่ายดูสั่นๆ อากาศก็ไม่ได้หนาวขนาดทำให้ตัวสั่นอย่างนั้น เธอมือสั่นกลัวหรอ เปล่าค่ะ แล้วมือสั่นทำไมเสียงก็สั่น ขอโทษนะคะที่เขมไม่ยอมเชื่อคุณลิน พรุ่งนี้เขมจะให้คุณคนขับรถไปส่งค่ะ ขอตัวนะคะ เขมจิราไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร เธอค่อยๆดึงมือตัวเองออกจากการกอบกุมของคุณเขา เพราะรู้สึกไม่เป็นตัวเองไปชั่วขณะ และปลีกตัวเข้าห้องนอน เป็นจังหวะที่อีกคนก็เดินผ่านห้องเธอไปเพื่อเข้าห้องตัวเองเช่นกัน พอประตูปิดลงเขมจิราก็เปิดกระเป๋าเพื่อเอาข้าวของนั้นออกมาผึ่งให้แห้ง แล้วทรุดตัวลงนั่งบนโซฟามองมือตัวเองที่กำลังสั่นระริก พร้อมกับพูดว่าไม่เป็นไรในใจ เพื่อสงบตัวเอง เธอไม่รู้เลยว่าตัวเองจะกลัวขนาดนี้เพียงแค่เกิดเหตุการณ์รถชนท้ายแค่นิดเดียว ภาพรถที่ตัวเองกับพ่อนั่งเสียหลักตกลงไปก้นเหวยังชัดเจนอยู่ในความทรงจำราวกับว่าเหตุการณ์นั้นเพิ่งผ่านมาเมื่อวาน ก๊อกก๊อกก๊อกไม่ถึงนาทีเสียงเคาะประตูห้องนอนก็ดังขึ้นสองสามครั้ง เธอเกือบคิดว่าเป็นคุณรินที่ยังคงค้างคาเรื่องที่จะพูดอยู่กับเธอ พูดกับเธออยู่ หากว่าคนเคาะไม่แสดงตัวตนซะก่อน น้องเขม พี่เอง พี่เข้าไปได้ไหมคะ เขมจิราผุดลุกแล้วเปิดประตูให้พี่รินเข้ามา หลังจากประตูบานนั้นปิดลงอีกครั้ง เธอก็โผล่เข้าสวมกอดร่างหญิงสาวที่ขนาดตัวพอๆกัน ด้วยความสนิทใจทันที หวังให้หล่อนเป็นที่พึ่งทางใจอีกครั้ง น้องเขม คนโดนกอดอมยิ้มบางๆ ที่อีกฝ่ายเข้าสวมกอดกันอย่างนี้ ก่อนที่รอยยิ้มนั้นจะค่อยๆจางลงไป เพราะนึกได้ว่าตัวเองไม่ควรรู้สึกอะไรเกินเลยกับคนที่กำลังจะแต่งงานในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แม้ว่าเด็กกำพร้าอย่างเธอจะมีโอกาสได้เรียนต่อจนจบ และได้รับความรักจากเขมจิราประหนึ่งพี่น้องแท้ๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่เครื่องหมายอนุญาตให้เธอสามารถคิดกับหล่อนเป็นอย่างอื่น ได้นอกจากพี่น้องหรือลูกของเจ้านาย เขมกลัวค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ พี่อยู่นี่แล้ว แม้จะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายกลัวอะไร แต่คนที่เธอแคร์ที่สุดกำลังแสดงอารมณ์อ่อนแอออกมาให้เห็น ขวัญรินก็พร้อมจะปลอบประโลมในฐานะพี่เลี้ยง เธอลูบศีรษะหล่อนอยู่อย่างนั้นหลายวินาทีจนเจ้าตัวยอมพูดว่าไปเจออะไรมา โดยที่เธอไม่ได้เค้นถามเลย <coughs> วันนี้แท็กซี่ที่เขมนั่งมีชนท้ายรถคันหน้านิดหน่อยค่ะ แต่เขมกลัวมาก เขมเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองกลัวขนาดนี้ ทั้งที่เมื่อก่อนเขมไม่เคยกลัวอะไร ขวัญรินจำต้องผ่ากอดและสำรวจร่างกายอีกฝ่าย แม้จะอยากให้ช่วงเวลาแบบนี้ยาวนานอีกนิด แต่สิ่งที่เธอต้องใส่ใจมากกว่า นั่นก็คือความรู้สึกของคนตรงหน้า ซึ่งเธอคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะยังฝังใจกับอุบัติเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นกับตัวเองไม่นานมานี้ แล้วน้องเขมเป็นอะไรไหมคะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่ค่ะ เข็มปกติดี พี่เห็นน้องเข็มตัวเปียกกลับบ้านเลยเอายามาให้เผื่อไม่สบาย ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนอนซะ ไม่เป็นไรนะคะ เข็มปลอดภัยแล้วนะ ฝ่ามือที่เคยอบอุ่นมาเสมอของขวัญรินยกขึ้นลูบเรือนผมสีน้ำตาลของเจ้าตัวสูง เพื่อปลอบประโลมอีกครั้ง พร้อมกับส่งรอยยิ้มให้กำลังใจ เธอไม่มีอะไรให้นอกจากสิ่งพวกนี้ และคิดว่าหลังจากอีกฝ่ายแต่งงานไป เธอก็คงจะไม่สามารถทำให้ได้อีกแล้ว เขมจิรามองหน้าอีกฝ่ายแล้วพยักหน้ารับช้าๆ พี่ลินจึงยื่นซองยาแก้ไข้แก้หวัดมาให้ แล้วเดินกลับออกไป หญิงสาวสะบัดหน้าตัวเองอยู่ 2-3 นาทีเพื่อเรียกสติ เธอจะไม่ยอมให้อุบัติเหตุครั้งนั้นมาสร้างบาดแผลไว้ในใจตัวเองแน่ๆ วันนี้กลัว วันหน้าเธอต้องไม่กลัวให้ได้ ที่พูดกับคุณลินเอาไว้เมื่อครู่เธอคิดอย่างนั้นจริงๆ ถ้าเธอลดความหัวดื้อและความเกรงใจลงสักเล็กน้อย และยอมให้คนขับรถที่บ้านไปรับไปส่งอย่างที่คุณเขาว่า ก็คงไม่ต้องเจอเหตุการณ์ลำบากอย่างนั้น ต่อไปนี้เธอจะเชื่อฟังคุณเขาเหมือนหมาเชื่อเจ้าของ <coughs> ฮัดชิว ว้าย น้องเข็มไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย จามซะพี่ตกใจหมดเลย พอรุ่นน้องคนสวยจามออกมาเสียงดัง บอลลูนที่นั่งติดกันจึงสะดุ้งโหยงเอามือทาบอก ไม่ต่างอะไรกับเจที่นั่งฝั่งตรงข้ามกัน เพื่อนร่วมงานทั้งห้องก็ต่างผงกศีรษะจากงานขึ้นมามองเรา เข็มเหมือนจะเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ แต่กินยาแล้วเดี๋ยวก็คงหาย เขมจิราหยิบทิชชู่ขึ้นมาซับน้ำมูก และยิ้มแหย่ตอบกลับไปด้วยความรู้สึกเกรงใจ ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาก็รู้สึกคัดจมูก น้ำมูกไหลแล้ว คิดว่าน่าจะมาจากการโดนน้ำฝนเมื่อคืนแน่ๆ พี่ว่าเราสามคนไปพักข้างนอกสักเดี๋ยวดีกว่า ในห้องนี้แอร์มันเย็นเกินไป น้องเข็มอาจจะแย่ลงได้ เขมจิราพยักหน้า ก่อนที่รุ่นพี่ทั้งสองคนจะหอบแท็บเล็ตแล้วหิ้วเธอออกไปข้างนอก พร้อมกับกระดาษทิชชู่อีกหนึ่งห่อ ที่ที่ทั้งสองพาเธอมา จะเป็นในส่วนของ Facility ที่ทางบริษัทจัดเอาไว้รองรับพนักงาน ซึ่งจะเป็นมุมทำงานเงียบๆ ใกล้มุมชงเครื่องดื่มที่อบอุ่นกว่าในห้องทำงาน พอได้ชาอุ่นๆหนึ่งแก้วเขมจิราก็นั่งจิบมันช้าๆ โดยที่มีพี่บอลลูนกับพี่เจนั่งทำงานต่อ อย่าลืมนะ บ่ายนี้คุณมัทุรสจะมารับ น้องเข็มต้องไปพบกับบอสริน อย่าลืมใส่เมสไปด้วยล่ะ เดี๋ยวโดนบอสดุเอา พี่เจย้ำสิ่งที่เธอต้องทำ เขมจิราจึงเลิกคิ้วถาม คุณมัทุรสคือชื่อเลขาบอสเหรอคะ ใช่จ้ะ แต่บอสเราอาจจะตึงๆหน่อย น้องเข็มก็อย่าไปเกร็งให้เห็นมากนะ เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งเอา ยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย ค่ะ เป็นลม ยิ่งพูดยิ่งไม่เข้าใจ เธอวางแก้วชาลงแล้วเลิกคิ้วถามอีกครั้ง ก่อนที่ทั้งคู่จะมองหน้ากันแล้ววางมือจากงานเข้าสู่โหมดพนักงานเมาเจ้านาย ขนาดพี่เองยังเคยเกือบจะเป็นลมแน่ ตอนเจอบอส2 ต่อ 2ในลิฟต์ บอสลินน่ะสะอาดสะอ้านตามแบบฉบับผู้ดี ตัวหอมมากกอไก่ล้านตัว แต่เข้าใกล้ในระยะ1 เมตรไม่ได้เลย จะสบตาก็ไม่ได้ เย็นชาจัดๆ พี่หนีรู้สึกเหมือนโดนแช่แข็งตลอดเวลา บอลลูนทำท่ากอดแขนตัวเองเหมือนหนาว ยิ่งเห็นว่าเด็กมันดูสนุกก็ยิ่งรู้สึกสนุกปาก จะหาว่าพวกเรานินทาเจ้านายก็ได้ แต่ที่พูดมาก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ใช่แล้วจ้ะ เขาเล่ากันปากต่อปากว่ามีคนเป็นลมคาห้องประชุม เพราะบอสรินมานักต่อนักแล้ว พี่ล่ะเป็นห่วงน้องเขม ก็จะโดนรังสีอำมหิตของบอสเข้าจนป่วยหนักกว่าเดิม เขมจิราได้แต่ยิ้มอย่างสนุกที่เรื่องของซีอีโอสาวกลายเป็นเรื่องในวงนินทาไปซะแล้ว แต่เธอก็ไม่ได้เชื่อไปซะทีเดียวหรอก เล่าต่อๆกันมา ไม่รู้ว่าบิดเบือนเรื่องราวไปขนาดไหนแล้ว แต่เรื่องที่ว่าที่ภรรยาของเธอเย็นชาอันนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ น้องเขมอาจจะไม่รู้อะไร พนักงานที่นี่น่ะตั้งฉายาให้บอสลินด้วยนะ ว่าอะไรเหรอคะ ราชินีเอลซ่า เย็นซ่า สุดขั้ว เยือกเย็นสุดใจ ขนาดมีผู้ชายผู้หญิงฐานะดีๆ หน้าตาดีๆ หลายคนเข้ามาจีบ บอสยังเย็นชาใส่จนคนพวกนั้นหน้าแหกกลับไปทุกคนเลย แต่เรื่องนี้น้องเข็มอย่าเอาไปเล่าที่ไหนนะ เดี๋ยวพวกหัวหน้าแผนกได้ยินเข้าจะโดนเรียกตำหนิเอา อ๋อ พวกพี่แค่เล่าให้ฟังเฉยๆ เราก็อย่าไป กลัวบอสจนเกินไปด้วยล่ะ หญิงสาวแซงฉีกยิ้มออกมาทำเป็นสนุกกับวงสนทนา แต่แท้ที่จริงแล้วเธอไม่ได้โฟกัสเรื่องความเย็นชาของคุณเขาเลย เธอสนใจแค่ประโยชน์ที่ว่าคุณรินมีทั้งหญิงทั้งชายมาจีบ มีคนมาจีบถึงบริษัทเลยงั้นหรอ หลอกพนักงานถึงมีโอกาสเห็นได้ แต่ก็ไม่ได้แปลกอะไร คุณเขาสวยขนาดนั้นจะมีคนมาจีบก็ไม่แปลก ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ อย่างเขมเนี่ยจิตใจแข็งแกร่ง รับรองว่าไม่เป็นลมต่อหน้าบอสแน่นอน <coughs> เที่ยง50หลังจากลงไปทานข้าวกลางวันที่โรงอาหาร ซึ่งเป็นสวัสดิการระดับ5ดาวของพนักงานแล้ว เขมจิราก็กลับขึ้นมานั่งรอที่โต๊ะทำงานของตัวเอง เวลานี้ทีมของเธอยังไม่มีใครขึ้นมา พี่บอลลูนกับพี่เจก็พากันออกไปซื้อชานมไข่มุก หน้าบริษัทกว่าจะเข้ามาก็น่าจะบ่ายโมงนิดๆก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูกระจกจากด้านนอก เรียกความสนใจของเธอ หญิงสาวรีบหันไปมอง พอเห็นว่าคนที่มาเคาะแต่งตัวเรียบร้อยและดูทางการกว่าปกติ เธอจึงรีบผุดลุกแล้วยิ้มให้ <coughs> คุณเข็มใช่ไหมคะ ตามดิฉันมาค่ะ ผู้หญิงอายุราวๆ40กว่าพูดอย่างนั้น กับเธอเสร็จแล้วก็ทำท่าจะเดินนำไป เขมจิราจึงหยิบสมุดกับปากกาเผื่อว่าคุณว่าที่ภรรยาคนสวยจะเรียกเธอไปสั่งงานอะไร โดยไม่ลืมคว้าหน้ากากอนามัยไปด้วย เพราะกลัวว่าตัวเองจะไปแพร่เชื้อให้ใครป่วยอีก เมื่อลิฟต์เปิดที่ชั้นห้องทำงานของ CEO เขมจิราก็ถูกพาไปยังห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นผนังทึบกั้นระหว่างห้องกับโถงด้านนอก ซึ่งดูเป็นส่วนตัวมากกว่าห้องทำงานแผนกเธอ ดูจากประตูบานใหญ่และหนา บวกกับป้ายระบุว่าห้องนั้นคือห้องอะไร เธอก็ไม่จำเป็นต้องถามคุณมัทุรสเลยว่านั่นคือห้องของใคร นี่ห้องทำงานของบอสลินค่ะ วันนี้ดิฉันต้องลงไปรับคุณเข็มเพราะคุณเข็มยังไม่เคยมา แต่ครั้งต่อไปดิฉันจะโทรเรียกเวลาบอสต้องการพบนะคะ เข็มจิรายิ้มพยักหน้ารับ ก่อนเคาะประตูบานนั้นอยู่ 2-3 ครั้งแล้วผลักมันเข้าไป เจ้าของห้องที่กำลังนั่งบนเก้าอี้สำนักงาน หันหลังใส่มองออกไปยังนอกตึก ก็หมุนตัวกลับมามองแล้วขมวดคิ้วใส่กัน ใส่แมสมาทำไม เข็มเป็นหวัดนิดหน่อยกลัวเอามาติดคุณลินนะคะ <coughs> ดวงตาคมปาดมองไปหน้าคนอายุน้อยกว่า แล้ววางท่าจริงจังทำเป็นหยิบเอกสารขึ้นมาดูอย่างคล่องแคล่ว ก่อนเข้าเรื่องฉันมีอะไรให้ดู แพรนลินยื่นเอกสารสำคัญระหว่างเราให้อีกฝ่ายไปอ่าน เขมจิราก็รับมาเริ่มอ่านตั้งแต่บรรทัดแรก ซึ่งเป็นเอกสารระบุเงื่อนไขอีกฉบับที่ดูเป็นทางการมาก พร้อมแนบลายเซ็นเจ้าของเงื่อนไขเรียบร้อย เธอจึงเริ่มอ่านทวนให้อีกฝ่ายฟังด้วย เงื่อนไขข้อที่1 ถ้าเขมเป็นฝ่ายขอยกเลิกงานแต่งหรือบอกเลิก คุณรินจะต้องได้ตำแหน่งประธานและทุกอย่างของคุณพ่อทันที 2 เรื่องแต่งงานต้องเก็บเป็นความลับ ห้ามโพสต์ลงโซเชียล ห้ามเล่าสู่ใครฟัง ถ้าเขมเปิดเผยกับสาธารณะหรือใครก็ตามโดยไม่ได้รับอนุญาตจะเท่ากับทุกอย่างเป็นโมฆะ 3 จะไม่มีการจดทะเบียนสมรสกัน และ 4 คุณลินสามารถแกล้งเขมได้ทุกเวลาที่รู้สึกหมั่นไส้ ฮะ นี่มันเงื่อนไขอะไรกันคะเนี่ย อ่านจบก็ถึงกับหน้าเหวอกับเงื่อนไขแปลกๆของคุณเขา ข้อ1 ถึง 3ไม่น่าแปลกใจอะไร แต่ข้อ4นี่สิ มันเอื้อประโยชน์ให้จำเลยชัดๆ กะจะทำผิดแล้วลอยหน้าลอยตา ลอยนวลหน้าตาเฉยเลยสิ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องแต่งนะ ไปบอกพ่อฉันซะว่าเธอไม่อยากแต่งแค่นั้นจบ แต่อีกฝ่ายกลับยกยิ้มมุมปาก แล้วมองกันด้วยแววตาหยิ่งยโสราวกับว่าตัวเองกำลังเป็นต่อ เขมจิราเม้มปากแล้วบั้นยิ้มก่อนทำหน้าตาหยิบปากกาที่เตรียมไว้ขึ้นมาเซ็นชื่อยินยอม พร้อมส่งเอกสารสำคัญสำหรับชีวิตคู่ของเราคืนให้ เข็มตกลงค่ะ ว่าแต่คุณเรียกเข็มมาจะให้ทำอะไรนอกจากรับเงื่อนไขไหมคะ แพรนรินมองเอกสารฉบับนั้นแล้วลอบยิ้มเล็กๆอย่างพอใจ แม้จะรู้สึกผิดหวังอยู่เหมือนเดิม เหมือนกันที่อีกฝ่ายไม่รู้สึกกลัวจนขอยกเลิกงานแต่งตอนนี้ แต่นี่จะเป็นบทเรียนของคนหัวดื้อ นั่งลงสิ เมื่อวานพี่เลี้ยงเธอสอนทำอะไรบ้างล่ะ พอบอกให้นั่งหล่อนก็นั่งอย่างว่าง่าย แล้วตอบคำถามอย่างมาดจริงจังไม่ติดเล่น อธิบายเกี่ยวกับระบบงานที่บริษัท ซึ่งหลักๆก็คืองานในแผนกเราว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็มอบหมายงานเล็กๆให้ลองทำร่วมกับทีมค่ะ แฟ้มเอกสารที่ถูกเปิดก่อนหน้าก็ถูกพับเก็บ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่เธอสัมภาษณ์หล่อนขนาดนี้ เพราะปกติเธอไม่ค่อยสนใจใครนอกจากคนที่ตัวเองสนใจเท่านั้น แม้ว่าหล่อนจะแสดงออกว่าชอบพอเธอชัดเจนมาตั้งแต่หลายเดือนที่แล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกอยากรู้จักอีกฝ่ายมากขึ้น จนกระทั่งเรากำลังจะแต่งงานกัน เธอจึงแสร้งทำเป็นไม่ได้สนใจหล่อน เธอเรียนคณะอะไรมาน่ะ ฉันจำไม่ได้ มัณฑนศิลป์ค่ะ พ่อเป็นทนาย แต่ทำไมเธอถึงเรียนคณะนี้ ทำไมไม่เรียนกฎหมาย อ้าว ก็เข็มไม่ได้อยากเป็นทนายนี่คะ จะเรียนกฎหมายทำไม อย่าบอกนะคะว่าความจำสั้น จนจำไม่ได้ว่าเข็มเรียนสายนี้ได้เพราะใคร กลัวจะโดนเด็กมันย้อนเอาอีก แพรนลินเริ่มเข้าประเด็นที่ตัวเองอยากพูด เอาล่ะ ที่ฉันเรียกเธอมาวันนี้เพราะฉันจะมอบหมายงานที่ให้เธอทำ เพื่อนฉันจ้างออกแบบเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งคอนโด ฉันจะให้เธอลองออกแบบให้ฉันดูสัก 2-3 ชุด เป็นการทดสอบฝีมือขั้นต้น ทำงานตามบรีฟที่ลูกค้าให้มา แต่งานจะผ่านไหม ขึ้นอยู่กับว่าฉันพอใจหรือยัง ขณะที่ปากว่ามือก็ผลักเอาเอกสารหนึ่งชุดที่เตรียมเอาไว้ให้อีกฝ่ายไปด้วย เขมจิรายิ้มฝืดๆอย่างไม่เข้าใจ ไหนบอกว่าเพื่อนจ้างมาแล้วทำไมคนที่ให้ผ่าน ถึงต้องเป็นคุณเขาไม่ใช่ลูกค้า รับงานผ่าน CEO แทนที่จะเป็นเซลล์ก็ว่าพิลึกแล้ว นี่คนตรวจยังเป็นคุณเขาอีก คนที่จะ confirm แบบไม่ใช่ลูกค้าหรอคะ ฉันเป็น CEO คนที่ confirm ก็ต้องเป็นฉันสิ เขมจิราหรี่ตามองอีกฝ่ายอย่างรู้ทัน ดูจากท่าทางแล้วงานนี้คงไม่ใช่งานที่เพื่อนคุณเขาจ้างมาแน่ๆ น่าจะเป็นงานล่องหนที่มีเจ้าของชื่อแพรนลินนั่นแหละ แปลกจังนะคะ หลังจากเข็มออกแบบเสร็จแล้วก็ต้องให้รุ่นพี่ที่ดูแลเรื่องกลศาสตร์โครงสร้าง ตรวจความเหมาะสมตาม สรีรศาสตร์ ลวดลายแล้วก็พวกเรื่องวัสดุอีก แทนที่คนตรวจจะเป็นลูกค้าและผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้น แต่ทำไมกลับเป็นคุณลินได้ล่ะคะ คุณลินรู้เรื่องพวกนี้ด้วยเหรอคะ ฉันอนุญาตให้เธอกลับตั้งแต่เมื่อไหร่ แม้จะไม่พอใจที่หล่อนคล้ายจะสบประมาทว่าเธอไม่ได้เก่งเรื่องแบบนั้น แต่แพรนลินก็ทำเป็นเชิดใส่วางมาดอยู่เหนือกว่า เปล่าค่ะ เข็มแค่อยากรู้ ไปทำงานตามที่ฉันสั่งมา ฉันให้เวลา 24 ชั่วโมง พรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงตรง เธอต้องมา เอางานมาส่งให้ฉัน และที่สำคัญ ออกแบบสเก็ตมือเท่านั้น ห้ามแอบใช้โมเดล หญิงสาวก้มลงมองปี๊บงานในเอกสารแล้วเงยหน้ามองคนสั่ง ถูกสั่งงานอย่างไม่เป็นธรรม เขมจิราก็ อดทำหน้าคิ้วขมวดไม่ได้ ให้ออกแบบชุดโต๊ะรับแขกพร้อมโซฟา3ชุด แถมยังต้องวาดมือเท่านั้นในเวลาแค่นั้นมันจะไปทันอะไร ถ้านับตามเวลาทำงานแล้วมันแค่8ชั่วโมงเองนะคะ เข็มทำไวขนาดนั้นไม่ได้หรอกค่ะไหนจะต้องเรียนรู้จากทีมอีกไหนจะต้องเอางานที่ออกแบบเสร็จแล้วไปปรึกษารุ่นพี่ที่เรื่อง รุ่นพี่เรื่องโครงสร้างและวัสดุด้วย คุณรินจะประเมินผ่านหรือไม่ผ่านแค่ในวันเดียวไม่ได้หรอกนะคะ ทำไม่ได้เหรอ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปสิ บริษัทเราต้องการพนักงานที่มีคุณภาพ ถ้าใครเข้ามาแล้วทำงานไม่ได้ฉันก็จะไม่จ้างต่อ อีกฝ่ายปรามาสกันด้วยแววตาเย้ยหยัน เขมจิราก็รู้สึกเจ็บใจเล็กๆ คุณเขาไม่มีเหตุผลเอาซะเลย แต่ถามว่าโกรธไหม ไม่เลย กลับกันเธอยิ่งรู้สึกหมั่นเขี้ยว จนอยากจะคว้าว่าที่ภรรยาตัวเองมาหอมให้จนแก้ม โทษฐานทำตัวหน้าฟัด หญิงสาวผุดลุกจากเก้าอี้แล้ววางมือทั้งสองข้าง เท้าลงกับโต๊ะ ยื่นหน้าเข้าไปใกล้อย่างยียวน แล้วถ้าเข็มทำเสร็จคุณนินจะให้อะไรเข็มเป็นพิเศษคะ ฉันไม่จำเป็นต้องให้อะไรเธอเป็นพิเศษเพราะเธอได้เงินเดือนอยู่แล้ว เธอต้องทำงานมาให้ทันเวลาที่ฉันกำหนดไว้เท่านั้น ไม่อย่างนั้นก็ลาออกไป แต่ถ้าเธอยังเอาแต่ถามเซ้าซี้ก่อกวนฉันไม่เลิก ก็อาจจะไม่ทันก็ได้นะ ร้ายกาจมาก เขมจิรามองเรียวคิ้วที่ยกขึ้นส่งให้ไปหน้าสวยดูร้ายกาจแล้ว พูดในใจว่าคุณเขาไม่ได้ผิดไปจากที่พี่เจกับพี่บอลลูนพูดเลยสักนิด เป็นไงเป็นกัน เพื่อให้ได้เป็นพนักงานที่มีคุณภาพของคุณเขา ยังไงเธอก็ต้องทำ ได้เลยค่ะ งั้นเข็มขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แพนลินอ้าปากค้างกับความร่าเริงตอบรับ และคว้าเอกสารยิ้มร่าออกไป หล่อนชักจะสดใสเกินไปหรือเปล่า นี่ไม่รู้ตัวจริงๆ หรือแกล้งโง่กันแน่ว่ากำลังโดนเธอแกล้งอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นเรียวปากที่ถูกเคลือบด้วยลิปสติกสีสวยก็เหยียดยิ้มอย่างพอใจ หล่อนตามวุ่นวายกับเธอไม่หยุดหย่อน พอได้งานนี้ไปรับรองเลยว่า แม่สาวไทหมาเด็กคนนี้จะไม่มีเวลามายุ่งกับเธออีกแน่นอน เพราะหล่อนจะทำมันไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทันเด็ดขาด จบบทที่3นะคะ ต่อไปก็จะเป็นบทที่4 วันนี้ก็จะถึงแค่บทที่4เท่านั้นนะคะ